สวัสดีครับทุกคนสบายดีไหมครับ ตอนนี้เกาหลีก็เริ่ม อากาศร้อนครับ ผมคิดว่าอากาศร้อนฤดูอากาศร้อนก็ร้อนกว่าประเทศไทยครับ ที่นี่บ้าน หน้าบ้านของผมครับ บ้านผมก็มีลำธารแบบนี้ครับมาจาก ภูเขาครับเพราะเพราะว่า บ้านผม ในใกล้ๆมีภูเขาครับ ในเกาหลี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดินเป็นภูเขาครับ ทุกคนเห็นได้ไหมครับ ลูกเป็ดก็น่ารักมากๆครับ นกใหญ่ๆก็มีครับ ธรรมชาติดีมากๆครับ สวัสดีครับ ทุกคนสบายดีไหมครับวันนี้ผมอยากจะทำ หมูมะนาวครับ ทำหมูมะนาวก่อนผมไม่มีน้ำตาลเคี่ยวครับ ผม ทำน้ำตาลเคี่ยวก่อนครับ สวัสดีครับ น้ำตาทำน้ำตาลเคี่ยววัตถุดิบครับอันนี้น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ น้ำมะขามเปียกกับน้ำปลาครับวันนี้เมื่อก่อนวันนี้ผสมกันแล้วครับอันนี้น้ำเปล่าครับใส่น้ำครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าวครับ แล้วก็ใส่ น้ำมะขามเปียกกับ น้ำปลาครับ น้ำตาลเคี่ยวเสร็จแล้วครับ ผมไม่แน่ใจครับอันนี้น้ำตาลเคี่ยวหรือเปล่านี่วิธีทำ วิธีทำ หมูหมูมะนาวครับ ผมเตรียมผมเตรียมผักผมชอบมากๆครับแตงกวาครับ แล้วก็พาปริก้าครับ แครอทครับ ผมชอบสาลาเน่มากๆครับ อันนี้ผักกาดหอม ก็คุณแม่ส่งให้ผมครับ กะหล่ำปีครับ ล้างเสร็จแล้วครับผมประดับประดาครับ สวยไหมครับ ในตู้เย็นมีครับนี่พริกครับ พริกสับครับ แล้วก็พริกสีเขียวครับ อันนี้กระเทียมครับ อันนี้หมูครับ อันนี้เหมือนกันเอ่อเหมือนกันสะใภ้เกาหลีใช้สะใภ้เกาหลีครับ 향정살ครับ ผมลวก หมูครับ ผมทำครับ น้ำปลาเกินครับ แล้วก็น้ำตาลเคี่ยวครับเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ผม ทำเกินน้ำตาลเคี่ยว น้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำมะนาวครับ แล้วก็ กระเทียมสับครับ เยอะมาก อืมหอม ผมใส่ที่นี่ครับ หอมมากๆครับ วันนี้หมูมะนาวเสร็จแล้วครับ แบบนี้ครับ น่ากินไหมครับ น่ากินมากครับ วันนี้ผมกินหมูมะนาวกับ ภรรยาทำผักบุ้งไฟแดงครับกิมชีครับ อันนี้หมูสับครับ ทุกคนกินข้าวไหมครับ ผมกินครับ น่ากินมากๆครับวันนี้หมูเกินครับ อืม อร่อยมากครับ จริงๆแล้วผมไม่ชอบหมูเท่าไหร่ครับ แต่อันนี้อร่อยมากๆครับ ไม่มีน้ำมัน หอมมากๆครับ ตอนนี้ลูกสาวในห้องกำลังสอบครับ เสียงดังไม่ได้ครับ อร่อยมากๆครับ อาหารไทยอร่อยมาก ผม ถึงวันนี้ ไม่เคยกิน หมูแบบนี้ครับ ผักบุ้งไฟแดงครับ อืม ผมชอบสลัดนะครับ อืม ตอนนี้ประเทศไทยประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างครับโควิดครับ เกาหลี ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉีดแล้วครับวัคซีนวัคซีนครับ ผมหวังว่าเร็ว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 อันโควิด สถานการณ์โควิดเสร็จแล้วผมจะไปประเทศไทยครับ คิดถึงมากๆครับ อร่อยมากๆ ผมอิ่มแล้วครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
ไข่มุกลองกินนะคะ
อืม เคยกินไหมครับ อันนี้
นี่ชื่ออะไรคะอาหาร
อันนี้หมูมะนาว
หมูมะนาว
ผมไม่เคยรู้
ไม่เคยแต่ว่ากลิ่นมัน
ผม อืม
ชินชินมาก
หอมหอมมากๆผมไม่รู้ชื่อเพราะว่าเพราะฉะนั้นผม
หอมใช่ อืม
อะไรไหม
อืมอร่อยมาก
อืม
ก็คล้ายๆกันกับ 이거 뭐지? น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดอืม
เออน้ำจิ้มแต่อืม
เพราะไม่ไม่รู้ชื่อ
อืมอร่อยมาก
เพราะฉะเพราะฉะนั้นผม เอ่อ โทรโทรโทรให้โทรให้ สวนสวัสดี ถามเขาบอกว่าอันนี้
อืม
หมูมะนาว
หมูมะนาว อืม
อืม อะไรมาก
อร่อยมาก
กินเยอะ
อืม
ๆดีใจมากๆคุณพ่อดีใจมากๆวันนี้ครับ
ช่วงนี้พ่อทำอาหารไทยเยอะก็เลย ดีใจมากค่ะมีความสุข
อืม รมหมอครับ <laughs>